เนี่ยตอบมาดูแล้ว คุณเห็นอะไรไหมเอาผมจะไม่พูดแล้วกัน มองด้วยตานะครับ แล้วคุณไปซื้อถ่านใหม่มาแล้วคุณเอามาเทียบกันคุณจะรู้คำตอบ เนี่ยเขาเรียกถ่าน ถ่านฝั่งบวกถ่านฝั่งลบ ไฟมาผ่านทุ่นผ่านทุ่นมาลงกาวตัวนี้ครบวงจรเกิดสนามแม่เหล็ก ผลักให้ ทุ่นเนี่ยหมุนคุณดูสภาพ ไฟผ่านได้ไหมแบบเนี้ย ผ่านไม่สะดวก ผ่านไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ก็ที่เราเห็นก็ชัดๆนะมีถ่านแต่ต่อมาเรามาวัดทุ่นว่าทุ่นมันขาดไหมก็ดูด้วยตา ว่า น้ำยาวานิชมันละลายไหมมันมี ตรงไหนดำผิดปกติไหมมีขาดไหม นะครับ ก็เอาตามหลักการทฤษฎีผมก็มีนะ แต่อันนี้เอาคร่าวๆคร่าวๆให้ดู ผมจบได้อยู่แล้วล่ะ เอาคร่าวๆให้ดูว่า มันจะมีวัดความต้านทานนะครับแต่ละขั้วเนี่ย แต่ละขั้วที่มันต่อกันเนี่ย ว่าความต้านทานควร ไม่เกินเท่าไหร่ ไม่เกินเท่าไหร่ แต่อันนี้เอาบ้านๆก็ ทุก ซี่ ทุกซี่ของหัวคอมเนี่ย จะต้องต่อกันเราวัดความต้านทานนะครับมันต้องต่อกัน